เชิญครับ
ครับสวัสดีครับผมสกอตนะครับชัยณรงค์เจริญผลครับวันนี้ผมตั้งใจใส่ชุดสีขาวมาไม่รู้พอจะมัดใจสาวๆแถวนี้ได้บ้างไหมครับ
เพราะฉะนั้นสาวๆจะว่ายังไงล่ะฮะชุดขาวของผู้ชายคนนี้มัดใจคุณได้หรือเปล่าจังหวะนี้มันจะตื่นเต้นสยองขวัญ ชอบผู้ชายคนนี้เปิดไฟไว้แต่ถ้าไม่ใช่ดับไฟ หนุ่มโสดคนต่อไปเนี่ยบอกเลยว่าดีแน่นอนหนุ่มโสดคนต่อไป
Baby, let me love you. Let me love you. Baby, let me love you. Love you. Baby, you're my muse. I wanna see you move. Baby, let me love you. Love you. Love you, yeah. Love you, yeah. Love you, yeah. Come on, girl. Yeah, I've loved so long. Give my heart, give my soul.
ค่ะ
Shadows and dreams that you were my everything. And I don't have to change. You can make it through the rain. I wanna feel you close. Tonight I'm letting go, 'cause girl, it's our time. Just you and I. Don't run, don't hide, no. I'll do it right. We got all night. I'll take you so high. Baby, let me love you. Let me love you. Baby, let me love you. Love you. Baby, you're my muse. I wanna see you move. Baby, let me love you.
ครับ โอ้โหเอา
สวัสดี
สวัสดีค่
แล้วฮะ
ครับสวัสดีครับ
ะ
เอาแล้วชุดขาวมาแบบนี้
ผม
มันโอ้ยตัดเลยอ่ะเออ
ต้องถามหนุ่มโสดก่อน วันนี้แกเป็นผีอะไร
เออ เป็นผีทำบุญแล้วกันครับ
ผีทำบุญ
ตายในวัด
โอเค
ทำบุญถวายอยู่แล้วก็ธูปทิ่มตาตาย
โอเคไม่น่าไปทำบุญหนุ่มโสดวันนี้เรามีผีสาว30ตนอยู่กับเรานี่คุณรู้สึกยังไงฮะ
ตื่นเต้นหนึ่งขั้นนี้แบบว่าไม่รู้ว่าจะแบบ พาผีตนไหนไปเดทแล้ว
โอ้เจ้าพร้อมที่จะแนะนำตัวให้สาวๆรู้จักหรือไม่
โอ้ขนลุกเลย
ลูกกลัวผีหรือไง
รำคาญรำคาญตอบไปเลยรำคาญ
หนุ่มโสดคุณพร้อมนะ
พร้อมครับ
สาวๆอยากรู้จักคุณแล้วล่ะครับเชิญครับ
ครับสวัสดีครับผมสกอตนะครับชัยณรงค์เจริญผลครับวันนี้ผมตั้งใจใส่ชุดสีขาวมาไม่รู้พอจะมัดใจสาวๆแถวนี้ได้บ้างไหมครับ
เพราะฉะนั้นสาวๆจะว่ายังไงล่ะฮะชุดขาวของผู้ชายคนนี้มัดใจคุณได้หรือเปล่าจังหวะนี้มันจะ ตื่นเต้นสยองขวัญ ชอบผู้ชายคนนี้เปิดไฟไว้แต่ถ้าไม่ใช่ดับไฟ มาดู ดับไฟไปอย่างสยบสยอง9ผี เหลืออีก21ตนยังคงอยู่
ครับ
ได้ไหมจำนวนนี้
โอ้ถือว่าเยอะกว่าที่คาดไว้ครับ
เยอะกว่าที่คาดไว้
ใช่